รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
ผู้แข่งขันคนต่อไปนะครับเธอเป็นถึงผู้ช่วยแพทย์ทีเดียวมาพบกับเธอเลยคุณท็อปปี้ครับ แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะชื่อนางสาวธิตาลีสารบุญค่ะปัจจุบันนะคะทำงานเป็นผู้ช่วยแพทย์นะคะที่คลินิกความงามแห่งหนึ่ง
แล้วไปทำทางด้านนี้ได้ยังไงครับ
ก็เรียนผู้ช่วยพยาบาลที่โคราชนะคะเรียน1 ปีนะคะพอจบมาแล้วก็ เราก็ทำงานที่โรงพยาบาลแล้วก็หลังจากนั้นทำงานได้ปีหนึ่งนะคะก็ตัดสินใจนะคะเพื่อนชวนเข้ามาทำงานที่กรุงเทพนะคะคิดว่าอาจจะมีรายได้ดีขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สมัครไว้หลายที่นะคะทั้งโรงพยาบาลหลายที่แล้วก็คลินิกหลายที่แต่ว่าก็มีที่ความงามแห่งหนึ่งเรียกเข้าไปก่อนก็เลยเรียกเอาก่อนเลยนะคะตอนแรกก็เข้าเก็บเป็นพนักงานทรีทเมนต์ค่ะนวดหน้าทำหน้าอะไรค่ะกดสิวให้กับลูกค้าจริงๆแล้วเนี่ยความฝันของเราเนี่ยอยากจะเป็นรับราชการนะคะมันมีเกี่ยวกับดุริยางค์กองทัพอากาศนะคะเขาเปิดรับสมัครนักร้องของวงดุริยางค์นะคะแล้วเราก็ไปสอบนะคะสอบข้อเขียนเราก็ผ่านนะคะแล้วก็จะมีการสอบปฏิบัติด้วยนะคะ
ผ่านไหม
เราก็ผ่านนะคะทั้งแบบเขาจะมีร้องเพลงบังคับเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงที่ตามใจชอบเพลงหนึ่งนะคะแล้วก็
ไปสอบสัมภาษณ์
ไปสอบสัมภาษณ์
แล้วเป็นไงลาออกจากงานเลย
แล้ว ลาออกจากงานเลยเพราะตัดสินใจว่ายังไงก็ได้แน่นอนในความรู้สึกเราตอนนั้นนะคะ
แล้วเป็นไง
ก็ ผลออกมา1 เดือนต่อมาผลออกมาก็คือไม่ได้นะคะ
โอ้ไม่ติดแล้วทำยังไงอะคราวนี้งานก็ลาออกไปแล้ว
ก็ เราก็ต้องกลับมาทำงานคล้ายๆที่เราถนัดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ไปที่ใหม่เหรอ ไปที่ใหม่
ก็ไปที่ใหม่ใช่ค่ะไปสมัครที่ใหม่ นะคะจนปัจจุบันนี้ก็ได้ทำงานเกี่ยวกับ คลินิกความงามเหมือนพวกโบท็อกร้อยไหมอะไรเงี้ยเหมือนเดิมนะคะ
คนที่ทำศัลยกรรมเนี่ยนะครับแล้วเหมาะสมหน้าตาเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรควรจะเติมอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
มีอะไรแน่ๆเลย
แนะนำได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ภาพขึ้นจอมาเลยครับ อันนี้คือภาพก่อนนะครับ ขอดูรูปหลังจากที่คุณออฟทำศัลยกรรมมาเรียบร้อยนะครับเรามาดูนิดนึงว่าคุณออฟจะหล่อขนาดไหนไปเลยครับ
ค่ะจากรูปแล้วเนี่ยพี่ออฟหนูว่า เขาคงฉีดซิลิโคนเหลวที่ไม่ผ่านอย.พี่ออฟแน่เลยนะคะนี่เพราะมันยาวไปมากเลย
คางแหลมเปี้ยวเลยนะตาก็โต
ค่ะ
ตาโตด้วย
ขึ้น จมูกก็งุ้มแหลมจ้ะเอาไหมออฟอย่างนี้เอาไหม
เออไม่เอาอะฮะ
ไม่เอาอยู่อย่างนี้หล่อแล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มมันนะพอแล้ว
เหมือน E.T.
คนต่อไปดีไหมเอาคนต่อไปมาดูที่เป็นใคร ขอบคุณแจ๊คครับ
แจ๊สเหรอเนี่ยนึกว่าอเล็กธีรเดช
หล่ออยู่แล้วนะตอนนี้เขาหล่อนะ
ช่วงไม่ค่อยมีงานนะตอนผอม
อ้าวแล้วไปดูนะครับถ้าเสริมเติมศัลยกรรม
หล่อ
เฮ้ยแจ๊คเป็นไงหล่อขึ้นเปล่า
หล่อขึ้นนะหล่อขึ้น
ถ้าลุงลงเจอหน้าแจ็คอย่างนี้นะลุงก็ต้องถามว่าแจ็คมันไม่กินข้าวอ่ะลูก
หล่อว่ะ
ขึ้นเวทีฮาไม่ต้องทำอะไรแล้ว
ถ้าเอาจริงๆเลยถ้าเป็นรูปคุณแจ็คนะคะก็อาจจะลดแก้มแค่นิดนึงแต่เนี่ยน่าจะแบบลดเกินไป
ใช้ได้แล้วลูกนี้เอาคนต่อไปครับ
เฮ้ย
ต้องทำอีกเหรอคนนี้ต้องทำอีกเหรอ
จะทำอะไรอีกอ่ะ
อ้าวไปทำแล้วเป็นไง อุ้ย อันนี้ฉีดปากว่าฉีดปาก
อันนี้ฉีดปากน่าจะแบบ ฉีดเยอะไปแล้วก็อาจจะไม่ใช่ฟิลเลอร์แท้ๆก็ได้นะ
เอาคนสุดท้ายมาดูดิ
ดาวคนนึกว่าตลก
น่าเป็นห่วงก็แต่คนนี้แหละ
ไอ้นี่ตลกแน่
หลังทำครับ
อันนี้ต้องตัดหัว
หล่อเลย หน้าใส
หนูว่ารูปนี้ต้องมีคนแบบเอาค้อนมาทุบหน้าพี่ดาวข้างๆแน่เลยนะไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์เนี่ย
คือไม่ได้ทำให้ดูดีทำให้น่าสงสารนี่กูเจอกูให้ตังค์เลยนะ
ลักษณะเหมือน
น่าสงสาร
เอาดูดาวกันนะ
ใครพาผมไปร้อยไหมฟันมาหรือเปล่า
มีการทำปากด้วย
อ้าว ดาวดูไปแล้วดูกรรมการบ้างอ้าวกรรมการมาเลยครับ ภาพก็ให้พี่เอ เมื่อทำศัลยกรรมเพิ่มเป็นอย่างนี้ครับ
เสียทุกคนเลยอ่ะ
ไม่ก็ไม่เสียนะไม่เสียนะ
จริงๆแล้วพี่เอนี่ไม่ทำดูดีกว่านะคะคือถ้าคนเรานี่ถ้าเกิดว่าเราโอเคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่สมควรที่จะไปทำละค่ะเพราะว่า
โทษครับพี่เอไม่ทำดูดีกว่าเมื่อกี้ผมทำผมดูดีกว่าเหรอฮะ
มาดูคนต่อไปดีกว่า
ทำไมข้างแหลมทุกคนเลย
คุณตั๊กครับมาเลยครับหลังทำ
เสริมปาก
ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห จมูก ชอบคางโอ้โห คางเนี่ยเป็นอาวุธได้นะคางเนี่ย โอ้โห
แหลมเกินอ่ะพี่ลงดีกว่าพี่ลง
จมูกก็หนูลิง
และเมื่อทำแล้ว
ก็จะเป็น จมูกด้วยนะน่ะนี่คือจมูกด้วยนะน่ะ
เป็นสันเลยอ่ะ
จมูกเป็นสันเลย คางเนี่ยพระเพชรถ้านั่งหลับเนี่ยทะลุโต๊ะเลยอ่ะ
คนต่อไปครับคนต่อไป
มีด้วยเหรอครับ
คนต่อไปครับ
สงสัยนั่นแหละ
เอามา
เอามา
รออยู่รออยู่
รอ
ให้ดีนะ
เปรี้ยวเลย
เฮ้ยพี่โน่
ฮะ
พี่โน่ดีอ่ะดูหล่อ
พี่โน่ไปทำเลยไปทำเลย
ให้พี่โน่ดูหล่อกว่า
เพราะอยู่อย่างนี้แหละครับกลัวมีดครับว่าไงว่าไงทำหรือไม่ทำ
ค่ะ ค่ะก็จะมีข้อคิดนะคะเหมือนพี่โน่นี่เขาแบบโอเคอยู่แล้วอย่างเงี้ยหนูคิดว่าไม่สมควรที่จะไปทำสำหรับคนที่อยากจะทำศัลยกรรมให้ศึกษาที่ดีๆก่อนนะคะให้แบบเป็นคลินิกที่มีมาตรฐานมีหมอจริงๆ
เอาถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้ผมมอบไว้ก่อน 5,000 เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้แข่งกับใครเอาวงล้อแจ้งเกิดครับ พร้อมแล้วก็หมุนเลยครับ
หนูขอกลับได้ไหมคะ
ไม่ต้องกลับอย่างนี้เรามีกติกาของเราอยู่เปลี่ยนได้ครับถ้าเปลี่ยนเนี่ยเงินรางวัลจะเหลือ 3,000 บาทจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนค่ะ
สู้นะ อ้าวถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับท็อปปี้
อยากเป็นแฟนเธอแทนเขาค่ะ
แล้วออฟล่ะครับเอาเพลงอะไรมาสู้น้อง
เหนื่อยไหม ของพี่เบิร์ด
ถ้าเช่นนั้นมาฟังนักร้องของเราก่อนท็อปปี้กับอยากเป็นแฟนเธอแทนเขาครับ